โลกของเราไปนอกโลกกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ไปดูความสำเร็จของ SpaceX นะครับที่สามารถส่งนักอวกาศนะสี่คนไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้
ค่ะ
มันมีนัยสำคัญเพราะว่ามันคือความสำเร็จที่ NASA เนี่ยส่งนักอวกาศไปกับยานของเอกชนแล้วประสบความสำเร็จนะครับเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ บริษัท SpaceX บริษัทด้านการขนส่งทางอวกาศได้ส่งนักบินอวกาศ สี่ คนขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ไอ เอส เอส เมื่อวานนี้นะครับ นับได้ว่าเป็นภารกิจความสำเร็จครั้งแรกขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่า NASA ที่ส่งลูกเรือขึ้นไปปฏิบัติภารกิจด้วยยานอวกาศของภาคเอกชนครับยานอวกาศมีชื่อว่า Crew Dragon นะครับซึ่งติดตั้งบนจรวด Falcon ไนน์ ของ SpaceX นำนักบินอวกาศชาวอเมริกัน สาม คน และนักบินอวกาศจากญี่ปุ่นอีก หนึ่ง คน ออกเดินทางจากศูนย์อวกาศเคนเนดีที่แหลมคาเนเวอรัลในรัฐฟลอริดา เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีตามเวลาสหรัฐครับ เจ้าหน้าที่ของ SpaceX ระบุว่ายานแคปซูล Crew Dragon ได้แยกตัวออกจากจรวดขั้นที่ สอง สำเร็จ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าสู่สถานีอวกาศนานาชาติ โดยคาดว่ายานจะเข้าเทียบท่าที่สถานีอวกาศ ไอ เอส เอส ในเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ตรงกับช่วงสายวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยบ้านเรานะครับ ซึ่งนักบินอวกาศทั้ง สี่ คนนี้จะปฏิบัติภารกิจร่วมกันเพื่อ ร่วมจะปฏิบัติภารกิจเนี่ยกับเพื่อนนักบินชาวรัสเซียอีก สอง คน แล้วก็นักบินชาวอเมริกันอีก หนึ่ง คนเป็นเวลา หก เดือนด้วยกันนะครับในห้วงอวกาศนั่นเอง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้แน่นอนคนนี้นะครับนายอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานบริหารของบริษัท SpaceX ไม่ได้อยู่เป็นสักขีพยานในจุดที่ปล่อยจรวดนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีผลตรวจโรคโควิด สิบเก้า เป็นบวกอ้าวอีลอน มัสก์ก็ติดเชื้อโควิดเหมือนกันนะครับซึ่งทาง
ค่ะ
NASA กำหนดไว้ว่าผู้ที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวกนั้นต้องกักตัวทำให้นายมัสก์เนี่ยต้องชมการปล่อยจรวดครั้งนี้นะครับผ่านทางการไลฟ์หรือว่าผ่านทางช่องทางอื่นๆก็ไม่ได้ไปชมสดๆนะครับ นายมัสก์เนี่ยต้องชมการปล่อยจรวดจากที่อื่นแทนนะเจ้าตัวคอยทวีตข้อความลุ้นเป็นระยะระยะเลยนะครับกับภารกิจปล่อยจรวดครั้งนี้ซึ่งเขาคงตื่นเต้นมากนะครับอีลอน มัสก์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ ของ Tesla Incorporated ออกมาเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบอกว่าเป็นไปได้อย่างมากที่เขาเนี่ยจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีอาการปานกลางแต่ยอมรับว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ในขณะที่เขาเนี่ยยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับความถูกต้องของผลตรวจเชื้อเนื่องจากว่าเจ้าตัวเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สี่ ครั้งโดยผลตรวจ สอง ครั้งแรกเนี่ยมีผลเป็นบวกแต่ทำไมทำไมผลตรวจครั้งต่อๆมาเนี่ยอีก สอง ครั้งหลังเนี่ยดันเป็นลบก็เลยเดี๋ยวรอยืนยันกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาติดเชื้อหรือไม่ก็ตามนะ
อืม ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่วงของการกักตัวนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ